บ้านเอื้อ
มัน ไอพูดถึงว่ามันต้องดึงกระจกออกไหมติดกระจกนั่นน่ะดูสิลองจับดูสิกระจกไอ้พลาสติกอะพลาสติกด้านข้างเห็นไหม
อ๋อ เนี่ยนะ
เออด้านข้างลองจับ
ครับไม่ต้องครับเจ๊
ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม
ครับผม บ้านเอื้อ ไม่มีสัญญาณ
ยังไม่ได้เปิดเอออันนั้นแหละอันนั้นกับอันนู้นเอออันนั้นกับอันนู้นอันนู้นอีกริมนู้นน่ะริมนู้นเออจ้ะเปิดทีวีก่อนไหมด้านล่างตุ่มล่างข้างหลัง
อืม อืม
เออด้านหลัง ข้างล่างตุ่มล่างเลยนะ
นั่นนะ
ไปอีกขึ้นไปอีก
เออโอเค
ลงมาหน่อยนึงเออตุ่มล่าง
ครับอันนี้ต้องกดที่เครื่องนะ
จ่ายกดตรงนั้นก่อนนะเปิดเดี๋ยวรอก่อน
Panasonic
สัญญาณเข้าแล้วเนาะ <laughs> มันไม่เป็นวันนั้นไม่เป็นอย่างนี้สิ
อืม
มันเป็นสัญญาณไม่เข้า พูดบรรพตนี่ก็นานแล้วเนาะบรรพตเนี่ยเจ้าของเองเหรอชื่อเองเลยเหรอ
ครับผม
โอ้ แล้วช่วงโควิดไปทำอะไรช่วงโควิด
ช่วงคนก็อยู่แบบนั้นนะอยู่แบบวิดวิด
เนาะ <laughs> เบื่อเลย
อยู่แบบวุดวิดไม่มีสัญญาณเลย
นี่ เหรอ
เออ
มันเป็นที่กล่องเหรอเป็นที่อะไร
ครับเดี๋ยวลองกล่องให้ดู
เดี๋ยวนะมันมี
ช่วงโควิดก็จะอยู่แบบวุดวิด
ตายแล้วซื้อกล่องใหม่เหรอ
โอ้โหไม่เคยเปลี่ยน10กี่ปีนะ10 ปีเหรอเจ๊
ไอ้กล่องนี้ไม่ใช่นะกล่องนี้น่าจะ
เราจะไปเผลอเลยว่าอุ้ยร่างกายฉันสะอาดไม่ใช่เราสกปรกเยอะแยะร่างกายของเรานะเราต้องอาบน้ำด้วยสบู่ FLI Bright Soap
นี่
ไม่แปลกใจเลย FC หลายๆคนซื้อตามพี่มนต์ก็พึงพอใจในผลลัพธ์จริงพี่ชาย
เจ๊รีโมทเจ๊อยู่ไหนหนอ
ใช่ครับเพราะสิ่งหนึ่งก็คืออย่างที่บอกคือเรื่องของสารสกัดเนี่ยได้มาตรฐานแล้วไปดูโรงงานกันบ้างดีกว่าเราเกริ่นไปตั้งแต่เมื่อกี้ว่าเป็นโรงงานมาตรฐานส่งออกใช่ไหมครับพี่ไผ่
จ้า ว้าว
อ๋อเป็นที่กล่องเหรอ
ครับ ISO
ครับ
กล่องนี้มันน่าจะมีอีกอันหนึ่งนะหายไปไหนไม่รู้
อยู่ไหมครับผมมาลองได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว
ตัวผอมๆแบบนี้ขยันสุดเช้ามาเนี่ยช่วย
ไม่แน่ใจเป็นคนละแบบ รุ่นเก่ามั้ง
เรียบร้อยเลย
แม่ขายข้าวแกงถึงประมาณ9โมงก็เริ่มเตรียมของร้านข้าวต้ม
จบเลย กล่องเสีย
และทุกอย่าง
เหรอ
สรุปก็คือ
เองหมดมีสามีคอยช่วยกันทำ
กล่อง
เปลี่ยนกล่องแล้วข้างบนล่ะครับ
ช่วยกันขายและตัวเองก็ยัง
ข้างบน
ข้างบน
ต้องแบ่งเวลาไปรับส่ง
ดูไหม
มันกล่องเหมือนเดิมเหมือนกันนี่แหละ
ลูกที่โรงเรียนอีกด้วย
เอากล่องรุ่นนี้แหละครับ
จริง
ใช่
เอามาลองไหมหรือว่าจะเปลี่ยนทั้งสองกล่องเลย
นี่จะมีแบบ plan ว่าจะออกไปทำร้านข้างนอกอยู่
ลองดูก็ได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
ลองดูก่อนก็ได้
มันไปต่อได้
ไม่น่าเพราะว่ากล่องเดิมอยู่ข้างล่าง
คิดว่าเมนูเราสามารถที่จะพัฒนาเราไป
อ๋อ
ไม่น่าใช่ไม่น่าแต่มันมีกล่องนึงต้องหาต้องหาก่อน
ต่อได้ แล้ว มันสามารถเพิ่มได้อย่างตอนเย็นๆอย่างเงี้ยถ้าลูกค้ามานั่งเล้งเรา เราก็จะแจกให้ลูกค้า
กำลังจะพูดเลยอะเล้งเมื่อกี้ในหม้อคือแบบโอ้ยคุณใช้เล้งจริงจังเนาะ
ใช่จะแจกให้ลูกค้า
แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเมื่อกี้ก็คือแซ่บแล้ว
ใช่ คือลูกค้าจะมาตอนช่วงเย็นๆเนี่ยคือเล้งมันจะใช้ได้แล้วเราก็จะเสิร์ฟ
ช่างขึ้นไปดูแหละ
ให้เลย
เพราะมันถอดออกไม่ได้
มาพร้อมเล้งเลย
อ๋อ
ใจดีแจกเลยให้ลูกค้าไปอีก
คือให้ไปต่อข้างบนใช่ไหมเจ๊
ใครอยากจะมาชิมข้าวต้มเครื่องของปูเป้ชามใหญ่แบบโชว์ในรายการ
ไม่รอกล่องมาดูไหม
อ๋อได้ได้เอากล่องนี้ไปเหรอครับ
เปล่ามาได้
กล่องข้างบนเนี่ยกล่องข้างบนลงไปข้างล่างค่ะ
แล้วคุณจะรู้ว่าปูเป้ของแท้เป็นยังไง
กล่องเท่าไหร่ไม่รู้กล่องขายเท่าไหร่
กระซิบนิดนึงว่าอย่ามาวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะคะร้านเขาหยุดพักจ้า
กล่อง 900 บาท รับประกัน 1 ปีฟรี6 เดือน
เดี๋ยวจะหาว่าเจ๊ไม่เตือน
สองกล่องเท่าไหร่ โอ้ย
เรามาถึงที่ร้านตอน 4โมงนะคะ
กดติดตามลด 50 บาทอีก
เนี่ยประมาณ5 โมงครึ่ง
กดติดตาม
คือประมาณชั่วโมงเดียวของทุกอย่างในร้านมันคือร่อยหรอ
อันเดียวกัน
ใช้คำว่ามันจะหมดแล้วจริงๆแล้วเข้ามาเนี่ยใครจะไปคิดว่าในซอยแบบนี้จะมีร้านอยู่แล้วก็เป็นซอยตันแล้วก็มันก็จะต้องใช้เท้าเดินเข้ามาแต่ความอร่อยถ้าคุณมาทานแล้ว คุ้มแน่นอน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รอนะพี่เป้นะ
ได้ค่ะ
รอวันหนึ่งที่ไปเปิดร้านแล้วมีต้มยำอะไรแบบที่พี่ตั้งใจอยากจะทำเอาไว้
ค่ะ
เราต้องเปิดร้านใหม่เอารถเข็นไปไหม
คิดว่าเอาไป
เนาะ
ตั้งไว้ในร้าน <laughs> มันก็แบบว่าดูแบบเดิมๆที่เราเคยเป็น
ได้
เราก็ยังชอบการที่มันไม่ต้องลงทุน
ดี
ไม่ต้องเพิ่มต้นทุนในการขายเนาะ
สุดท้ายเรากลับมาอยู่จุดนี้มันก็ทำให้เราไปต่อได้
ค่าที่มัน ใช่
ไว้มีโอกาสเนาะจะได้แวะเวียนกลับมาหาพี่อีกนะคะขอบคุณมากๆเลยวันนี้เสาร์หน้าค่ะ
มาใหม่ ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ
4.15 ตลาดสดพระราม 4 มารอคุณอยู่แน่นอนอะไรอร่อยๆติดตามวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะพี่แก้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อร่อยอร่อย
โพลิพัทจัดให้
นายกรัฐมนตรีกำชับกรมการปกครองและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งหาสาเหตุไฟไหม้โกดังเก็บกากอุตสาหกรรมที่ระยอง
มันมีอยู่นะหาไม่เจอนี่แหละ
และใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
แต่ไม่แน่ใจนะ
รวมถึงให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมจังหวัดตรวจสอบโรงงาน
ถ้างั้นไปซื้อกล่องมันก็เสียไปเลยใช่ไหมถ้าซื้อกล่อง
เออมันจะไปซื้อที่อื่นมันก็ไม่ถูก
ประเภทนี้ทั่วประเทศ
ไม่
ต้อง
ป้องกันเกิดเหตุซ้ำ
ซื้อหรอกแต่ว่าพูดถึงเนี่ยอยากรู้ก่อนว่ากล่องมันหาย
พร้อมเร่งเยียวยาประชาชน ขณะที่ชาวบ้านเรียกร้องให้ขนย้ายสารอันตรายออกจากพื้นที่หลังทนทุกข์มานานกว่า10ปี
มันมีกล่องอยู่นะ หาที่ไหนวะ เพราะว่าเอามาจากนู่นคือว่าเขาขายบ้านไปหลังนึงแล้วเขา
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพเผยแนวทางแก้ปัญหาลิงกับชุมชน
เหมือนกันนี่แหละ
สรุปกล่องเสียนะครับ
ซอยบางขุนเทียน 22 ซึ่งมีกว่า 500 ตัว